น้องก๊อฟในปี57เป็นไงคะที่ผ่านมา
ก็ดีนะครับ
เป็นโสดเลยนะ
ร้องไห้ใช่ไหมร้องไห้ใช่ไหม
นางผมทองเลิกไปแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
ไม่รู้เรื่องป้าไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเขาก็ร้องไห้อีก
ไม่ร้อง
อ้าวเหรอ
58ตั้งใจอยากจะทำอะไรบ้างไหมคะน้องก๊อฟคะ
ก็จริงๆก็มีคืออยากทำงานด้านเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับ
ที่เขาไปถ่ายรายการเกมโชว์ของญี่ปุ่นเลยนะ
รายการเกมโชว์ที่ญี่ปุ่น
ก็
ยังไ
มาเป็น
เ
ง
ไง
พูดภาษาอะไรอ่ะ
ป็นเกมแข่งขันคือพูดภาษาอังกฤษครับ
อ๋อพูดภาษาอังกฤษกัน
ก็จะมี ดาราจากมาเลเซียแล้วก็ดาราจากสิงคโปร์
มาเล่นด้วยกัน
แล้วเราไปแข่งที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ on air ประมาณช่วงมกราเหมือนกันครับ
ใครได้ดูด้วยไหม
เมืองไทยได้ on air ไหมฮะ
ใช่ครับเมืองไทยด้วยเมืองไทยสิงคโปร์มาเลญี่ปุ่นครับ
ได้ดูด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูว่าปี58ชาวราศีกุมเป็นอย่างไร
ครับ
ครับ
ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมประจำปีพุทธศักราช 2558 ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนปี 2557 ไปจนถึงประมาณต้นปี 2559 ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมคือราหู โคจรเข้ามุมอับเป็นมรณะกับชะตาสิ่งที่คิดผิดทำผิดด้วยโลภะโทสะโมหะจะสร้างเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดความเสียหายด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่จะมาเล็งดวงชะตานับตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมปีนี้เป็นต้นไปพอจะลืมตาอ้าปากได้ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนปีที่แล้วจนถึงวันที่ 11 กรกฎาคมปีนี้ การเรียนการศึกษามีอุปสรรคจะต้องมุมานะตั้งใจทุ่มเทใส่ใจให้เวลาให้ความสำคัญเป็นจังหวะดวงชะตาที่มีดาวการงานโคจร อยู่ในจังหวะที่ต้องต่อสู้มีภาวะการที่เรียกว่าจำยอมต้องไม่ทำงานในเรื่องที่ผิดศีลธรรมและข้อกฎหมายพอกลางปีผ่านไปจะประสบความสำเร็จเองฟันธงครับ ในช่วงครึ่งปีแรกให้ประคับประคองอย่าลงทุนขนาดใหญ่ดาวการเงินโคจรเข้าสู่เรือนอาริตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงกลางปีนี้การเงินติดขัดสะดุดไม่ราบรื่นจนกว่าจะพ้นที่ 11 กรกฎาคมไปแล้ว จึงจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เงินได้ทองสมปรารถนาชาวราศีกุมเอาเวลานั้นดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่และความรับผิดชอบจะดีกว่าการที่เอาเวลาไปใส่ใจ ที่ทุ่มให้กับเรื่องของความรัก มิฉะนั้นจะมีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วก็ขอให้ประคับประคอง เพราะช่วงครึ่งปีแรกมีเกณฑ์ละหองละแหงพอผ่านกลางปีเป็นต้นไป ชีวิตรักจะสดใสมีความหวังได้จะป่วยเจ็บออดออดแอดแอดด้วยโรคกรรมเก่าไปจนถึงประมาณต้นปีพุทธศักราช 2559 โรคที่เกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจช่องท้องลำไส้ระบบขับถ่ายจะมีปัญหาระบบภายในของสุภาพสตรีต้องไปตรวจร่างกายจะได้ รักษาได้ทันการอุบัติเหตุใหญ่ๆนั้นประมาทไม่ได้ ต้องระมัดระวังมีหลวงปู่ทวดติดตัวประจำตนเป็นมหามงคลคุ้มครองรักษาชาวราศีกุมมีเทพประจำตัวคือพระราหูทรงครุฑ หาโอกาสกราบสักการะพระราหูทรงครุฑใน4ภาคภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนภาคอีสานวัด สารลอยจังหวัดนครราชสีมาภาคใต้วัดนางพญาจังหวัดนครศรีธรรมราชภาคกลางก็วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีและที่วัดเจ้าอามธนบุรีไปบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทยจะบังเกิดมงคลบุญปาฏิหาริย์ให้ชีวิตก้าวผ่านพ้นเคราะห์และภัยประสบโชคดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
ก็มีทั้งดีและไม่ดีคละคละกันไปเนาะอารมณ์ของเราเป็นไง
ครับผม อารมณ์อะครับ ก็ เหมือนโตขึ้นก็จะนิ่งขึ้นนะครับแต่ก่อนก็จะแบบอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ดูแม่เป็นหลักนะดูแม่เป็นหลักตอนนี้
ครับผม
60นะถึงจะสงบได้คิดดูนี่เห็นไหมดู
เย็นแล้ว
อันนี้ไม่ใช่นิ่งนะครับหลับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็ไปเข้าวัดมา9วันนะครับด้วยเป็นครั้งแรกที่ทำแล้วไป9 วัน
แล้วหนูอยู่ได้เหรอ
อยู่ได้
ดูบางคนมา
นี่ไงสำหรับชาวราศีกุมนะ
ค่ะรับไปเลย